หลุดเข้ามานี่ไหม
อืม ไม่มาหรอก
เลี้ยวซ้ายหรือขวา
ใช่
ส่งแบบเนียนๆเลย อย่าหลุดนะเว้ย ตัวที่หนึ่งมาแล้วครับปลาช่อน
เดี๋ยว
สวยงาม สวยกล้วย
ถุงอะ
เปิดอยู่ในรถ ไม่เป็นไร อ่า กัดอะไรครับ ละมุนหรือละไมวะ
ละมุน
เออละมุน <laughs> ละมุน ละมุนครับเหยื่อยางตะขอเบอร์หนึ่งนะครับจากค่ายล้างคลองนะ เจ้าของเหยื่อ <laughs> ฟิล์มบอกไม่ครับจะพูดนี่เลยครับปลาช่อนสวยๆนะครับนี่ นะ โอเคครับผมเดี๋ยวดูไม้ก่อนเดี๋ยวหลบรถเข้าก่อนนะครับไม้ก็เนี่ยน้ำท่วมป่าข้าวโพดนะครับ น้ำหลากนะ น้ำท่วมป่าข้าวโพดนะครับก็อย่างที่เห็นครับหนึ่งตัว นะครับละมุนนะครับเหยื่อยางขอเบอร์หนึ่ง นี่เลยชัดเจนนะครับผม โอเคครับผมเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งเดี๋ยวตีต่อ ขอบคุณยายเขาตกปลาได้เลยครับ เออเอาเลยนาย
จะต้องให้คนละครึ่ง
อุ้ย ผู้ใหญ่บ้านขับรถผ่านเมื่อกี้
เมาแท้เนาะ
เมาดิ ขวดเราสี่สิบเม็ดเอวอยู่ไง เดี๋ยวก็ยกเดี๋ยวก็ยกเว้ย ไม่อยากอยู่ใกล้เดี๋ยว เมาคักๆมีปัญหากับเองยากอีก ตัวที่สองครับ จุดเดิมเลยหลุมเดิมเลยเบ้าเดิมด้วย อย่ารุดนะเว้ย ใส่ใกล้เคียงเลยครับ
นี่ไส้ใหญ่
ใกล้เคียงกับตัวแรกเลย ไม่เลยตัวที่สองครับมาแล้ว ได้ต้มแล้ววันนี้ กบยางล้างคลองครับ สาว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 
เห็นแล้วเห็นแล้ว
สาวสาว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเออเห็น ตาดีนะช่างภาพนี่ นี่เลยครับ ละมุนครับเดี๋ยวยางตะขอเบอร์หนึ่งมาจากค่ายล้างคลองครับผม ตาไซนี้ก็กลืนนะครับ สวยเลยนะครับดูไม้เหมือนเดิมครับไม้เดิม จุดเดิมนะ กัดส่งนิดนึงนะครับเพราะว่าผมตีไกลนะ พี อี หนึ่งนะครับนะผมใช้ พี อี หนึ่งอาศัยทำระยะ นะโอเคครับเดี๋ยวเก็บภาพนิ่งเว้ยเก็บภาพนิ่งแล้วก็ตีต่อนะครับใกล้จะค่ำละ